สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของโชคลาภทางการเงินในช่วง สิบ วันที่จะเกิดขึ้นนี้ว่ามีดวงชะตาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอย่างไร จะมีโชคลาภจากทางด้านไหนบ้าง หรือจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรกันบ้างนะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นโดยพื้นฐานแล้วมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อน หรือว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมากสักนิดหนึ่งดังนั้นเนี่ยการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ควรจะต้องใช้ความสุขุมเยือกเย็นหรือมีสติในการที่จะทำอะไร ก็จะช่วยส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้น จะทำอะไรก็แล้วแต่จะเกิดความรอบคอบไม่ประมาท และอาจจะเกิดผลเสียหายได้น้อยลงอย่างแน่นอนนะครับในช่วง สิบ วันนี้เนี่ยโชคลาภทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนั้น ตัวตนของคุณนั้นได้ไพ่พระแม่อุมาเล็งเห็นได้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีความสามารถเกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงินหาทองมากอยู่พอสมควรนะครับ คุณเป็นคนที่เก่ง สามารถที่จะทำอะไรได้ตามที่ตัวเองคิดหรือตั้งเป้าเอาไว้ และคุณก็เป็นคนที่มีความพยายามมีความมุมานะบากบั่น แต่ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึง หรือคุณอาจจะต้องเข้มงวดกับบริวารกับคนใกล้ตัว หรือในทีมงานของคุณเองก็แล้วแต่ ซึ่งจะทำให้การเงินของคุณนั้นมีจุดรั่วไหลได้น้อยลง แต่โดยปกติแล้ว ชาวลัคนาราศีเมษนั้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรมุ่งมั่นทำอะไรที่จะดูด้วยตัวเอง แต่อาจจะติดที่ใจร้อนหรืออารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้สักนิดหนึ่ง คุณได้ไพ่พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรซึ่งจะบอกกับคุณว่าชาวลัคนาราศีเมษในช่วง สิบ วันนี้ หากใครก็แล้วแต่ที่มีการเงินที่จะไหลเวียนเข้ามาหรือกำลังรอการเงินที่อาจจะตกค้างเกี่ยวกับการทำงาน หรือมันอาจจะมีโครงการที่อาจจะทำให้คุณนั้นได้เงินได้ทอง แต่ต้องบอกว่าการเงินการทองของคุณอาจจะไม่ได้เต็มที่อย่างที่คุณต้องการเช่น คุณอาจจะหวังอยู่ที่ร้อยแต่คุณอาจจะได้แค่ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะคาดหวังในเรื่องของการเงิน ก็ขอให้คุณเผื่อใจเล็กๆน้อยๆเอาไว้ด้วย ว่าการเงินของคุณอาจจะไม่ได้เต็มไม้เต็มมือมากเท่าที่ควร ไม่อย่างนั้นแล้วการวางแผนทางการเงินของคุณนั้นก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ ต่อไปคุณได้ไพ่เทพธิดาพระจันทร์ย่อมเล็งเห็นได้ว่าจริงๆแล้วการเงินของคุณนั้นก็ยังถือได้ว่าคุณยังสามารถที่จะคอนโทรลหรือบริหารได้ด้วยตัวเองได้อย่างแน่นอน และตัวคุณนั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ใครก็แล้วแต่ที่ทำเกี่ยวกับงานบริการงานความสวยความงาม หรือของใช้ของผู้หญิง คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษ และตัวคุณนั้นก็จะสามารถที่จะมีช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆ ได้ในช่วงนี้ ซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นพึงพออกพอใจกับผลตอบแทนที่ได้รับ ต่อไปคุณได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมศิลป์หมายถึงคุณช่วงนี้อาจจะค่อนข้างที่จะคิดเกี่ยวกับโครงการต่างๆ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะต้องใช้เวลาหรือใคร่ครวญหรือทบทวนโครงการ ซึ่งบางครั้งอาจจะมีอุปสรรคบ้างไม่มีอุปสรรคบ้าง อาจจะทำให้คุณเหนื่อยล้าบ้าง อยากจะพัก หรืออาจจะกำลังคุ้นคิดเกี่ยวกับในสิ่งที่ผ่านมาว่าทำไมการเงินของคุณนั้นติดขัด หรือมีปัญหาไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ควรจะแก้ไขปัญหาอะไรอีกหรือไม่ หากคุณเครียดหรือคุณคิดมากจนรู้สึกว่าหาทางออกไม่เจอการที่คุณได้พักบ้างก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ตัวคุณนั้นอีกไม่นานก็คงที่จะลุกขึ้นมาหาช่องทางทางด้านการเงิน ที่จะเสริมสร้างทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้รับเงินจากช่องทางใหม่ๆอาจจะได้จากการงานที่คุณนั้นทุ่มเทหรือการปิดช่องโหว่ทำให้คุณนั้นมีรายจ่ายที่น้อยลง แต่อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับในเรื่องของข้อของกระดูก ที่อาจจะทำให้คุณเสียหายหรือว่าเสียเงินไปกับในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกัน สุดท้ายคุณได้ไพ่พระราหู อยากจะบอกว่าการเงินของคุณในช่วง สิบ วันนี้ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือความพลิกผันทางการเงินที่เกิดขึ้น แต่อย่างน้อยที่สุดถ้าหากคุณรู้ล่วงหน้าหรือรู้ตัวก่อน ก็อาจจะทำให้คุณนั้นวางแผนชีวิต หรือวางแผนทางการเงินของคุณให้ราบรื่นกว่าเดิม ดีกว่าที่จะไปเจอแล้วตั้งตัวไม่ทัน แต่ถ้าหากชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ ใครก็แล้วแต่ที่ทำงานออนไลน์ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศทำงานเกี่ยวกับการขนส่งค้าขายระหว่างประเทศ หรือเป็นที่ปรึกษาทำงานแบบไม่ออกหน้า คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำหรือมีโอกาสที่จะได้เงินจากช่องทางนี้มากกว่าใคร อีกทั้งอาจจะมีเงินลับๆหรือโชคฟุกๆแบบไม่ทันตั้งตัว หรืออาจจะมีสิ่งลึกลับที่อาจจะมาบอกโชคลาภของคุณในช่วงจังหวะ สิบ วันนี้ก็ได้ อยากจะสรุปว่าในช่วง สิบ วันนี้ชาวลัคนาราศีเมษนั้น ค่อนข้างที่จะต้องอดทนวางแผน หรือค่อนข้างที่จะต้องดูระมัดระวังรายจ่ายให้มากขึ้น ไม่อย่างนั้นแล้ว โอกาสที่จะเสียหายก็ยังมีอยู่บ้าง แต่คุณนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะทำงานหรือหาเงินได้อย่างประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะทำงานออนไลน์ทำงานต่างประเทศ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนได้เงินเป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอน และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษที่เกี่ยวกับโชคลาภทางด้านการเงิน ในช่วงจังหวะเวลานี้ครับ